สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูติ๊กนะคะในวิชาบูรณาการค่ะ บูรณาการวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องหน้าที่เด็กดี หน้าที่เด็กดีทำอะไรบ้าง อยู่บ้านเด็กๆทำอะไรบ้างคะเป็นเด็กดี วันนี้นะคะครูติ๊กนะคะมีตัวอย่างเด็กดีมาฝากเด็กๆค่ะ มีผู้ปกครองนะคะอัดคลิปเด็กดีมาให้ครูติ๊กดูค่ะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูด้วย เด็กๆไปดูนะคะ ว่าเพื่อนคนไหนทำหน้าที่เด็กดียังไง ไปชมกับครูติ๊กเลยค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
ต่อไปดี
ต่อบ้านอยู่ ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ
ต่อไป
ต่อบ้านด้วยคนนะครับน้องอาร์ต นี่ มันคือตัวต่อแม่เหล็กเหรอครับลูก
นี่ครับ
ว้าวสวยจังเลย
ตัวนี้ ต่อใส่ตรงนี้
นี่ต้องใส่หลังคาไหมครับ
ใส่ครับ ให้มันยังข้าวโคตรแนวแล้ว
ว้ายมันหนักเกินบ้านถล่มแล้ว
บ้านพังแล้ว
เราเก็บของเล่นกันก่อนไหมครับ
เดี๋ยว เก็บของให้ครับเดี๋ยวอาร์ตไปเยี่ยม เสร็จแล้วแม่ก่อนนะคะเยี่ยมให้
ได้ครับ โอเคงั้นเก็บของเล่นใส่ถุงกันก่อนเดี๋ยวไป
เข้าไป
ใครจะไปวิ่งเล่นข้างนอกยกมือขึ้น อาร์ตเย่มาช่วยแม่เก็บก่อนอย่าเพิ่งไปเก็บก่อน
จะเตรียมเก็บให้เสร็จก่อน
สวัสดีค่ะ คุณแม่กับน้องอาร์ตนะคะ อนุบาล1/3ค่ะ วันนี้นะคะ น้องอาร์ตเล่นของเล่นอยู่คนเดียวอยู่ที่บ้านเหงาไหมลูก
ไม่เอา
ไม่เหงาเก่งมากเลย เด็กๆคะหน้าที่ของเด็กดีนะคะ เล่นของเล่นเสร็จต้องเก็บทุกครั้งนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า ถ้าเป็นแล้วถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ เด็กดีนะคะ มีหลายอย่างเลย ช่วยคุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นเด็กดื้อใช่ไหมครับ ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ เชื่อฟังคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าเด็กๆก็เป็นคนเก่งและเป็นเด็กดีแล้วนะคะ น้องอาร์ตก็เป็นเด็กดีแล้วใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิครับ
ช่วยมาต่ออันนี้ให้เสร็จก่อนนะ
มาต่ออันนี้ให้เสร็จก่อน โอเคงั้นวันนี้คุณแม่กับน้องอาร์ตก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เด็กๆคะ เมื่อกี้ค่ะเด็กๆได้ดูคลิปเพื่อนหน้าที่เด็กดีแล้วใช่ไหมคะต่อไปค่ะมาเรียนรู้หน้าที่เด็กดีกับคุณครูค่ะคุณครูมีชาร์ตหน้าที่เด็กดีมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะเด็กๆไปเรียนรู้กับคุณครูเลยค่ะ
เด็กๆคะหน้าที่เด็กดีง่าย ๆนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการช่วยเหลือตัวเองนะคะ ในกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ เช่น เมื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาบน้ำให้เด็กๆแล้ว หรือว่าใครคนไหนนะคะ อาบน้ำเองได้ก็จะยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สมมุติว่าใครที่ยังอาบน้ำเองไม่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยอาบน้ำให้เด็กๆ ช่วยเหลือตัวเองด้วยการเช็ดตัวค่ะ หรือว่าสวมใส่นะคะ เสื้อผ้าเอง สวมเสื้อ ถ้าเป็นผู้ชายเราก็สวมกางเกง ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวมกระโปรงได้เอง และอีกอย่างหนึ่งที่ครูอ้อยเชื่อนะคะ ว่าเด็กๆทำได้เหมือนตอนที่เราทำที่โรงเรียนก็คือการถอดรองเท้าและสวมรองเท้าได้เองนั่นเองค่ะ
สำหรับเด็กดีคนต่อไป เด็กๆลองสังเกตรูปภาพดูนะคะ น้องคนนี้กำลังทานอาหารอยู่เลยค่ะ เด็กดีต้องทานอาหารเอง ไม่ทำหกเลอะเทอะ แล้วถ้าจะให้ยอดเยี่ยมสุดๆเลย ต้องทานผักด้วยนะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ อยู่ที่บ้านทานผักหรือเปล่าเอ่ย เด็กดีทานข้าวเองทานผักด้วย เก่งมากๆเลยค่ะ
หน้าที่เด็กดีค่ะ ที่ครูติ๊กนำมาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูสิคะเด็กดีคนนี้ทำอะไร ใช่แล้วค่ะ เด็กดีคนนี้เก็บของเล่นค่ะ เด็กๆค่ะเล่นแล้วเด็กๆก็ต้องเก็บไว้ที่เดิมใช่ไหมคะ ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เก็บค่ะ เด็กๆเล่นเอง เด็กๆก็เก็บเอง เป็นเด็กดียอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆค่ะเมื่ออยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆสามารถช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้าน ถูบ้านรดน้ำต้นไม้นะคะ เป็นสิ่งเล็กน้อยที่เด็กๆสามารถทำได้ค่ะ
เด็กๆคะต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันแล้วค่ะ ให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ เราจะใช้ทำแบบฝึกหัดในอาทิตย์นี้ค่ะ เด็กๆคะหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือเล่มใหม่ที่คุณครูเพิ่งแจกให้เด็กๆไปนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆคะให้เด็กๆเปิดมาที่หน้านี้เลยค่ะ แล้วเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ โจทย์มีอยู่ว่า จงระบายสีเสื้อผ้า แล้วลากโยงเส้นจับคู่ภาพเด็กกับเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายที่สัมพันธ์กันค่ะ เด็กๆมาดูตรงกลางก่อนนะคะ ตรงกลางนะคะมีรูปเด็กผู้ชาย แล้วก็เด็กผู้หญิงค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกเสื้อผ้าให้เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงกันนะคะ เด็กๆมาดูที่รูปแรกค่ะ เป็นเสื้อนักเรียนนะคะ เสื้อนักเรียนตัวนี้เป็นของเด็กผู้ชาย หรือว่าเป็นเด็กผู้หญิงคะ เก่งมากค่ะ เป็นของเด็กผู้ชายนั่นเอง ให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอโยงเส้นจับคู่เสื้อมาหาเด็กผู้ชายเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆดูถุงเท้าค่ะ ถุงเท้าคู่นี้เป็นของเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงคะ ใช่แล้วค่ะเป็นของเด็กผู้หญิงค่ะให้เด็กๆนะคะโยงเส้นมาหาเด็กผู้หญิงด้านล่างเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆดูรองเท้าค่ะ รองเท้าสีดำนี้นะคะเป็นของเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายคะ เก่งมากค่ะเด็กๆเป็นของเด็กผู้หญิงค่ะให้เด็กๆโยงเส้นมาหาเด็กผู้หญิงเลยค่ะ ต่อไปรองเท้าด้านล่างนะคะเป็นของเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงคะ เก่งมากค่ะเป็นของเด็กผู้ชายค่ะเด็กๆโยงเส้นเลยค่ะต่อไปเด็กๆมาดูฝั่งนี้กันนะคะเป็นกางเกงค่ะเป็นกางเกงของเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงคะ เป็นของเด็กผู้ชายเก่งมากค่ะโยงเส้นเลยนะคะต่อไปกระโปรงค่ะกระโปรงเป็นของเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงคะ เก่งมากค่ะโยงเส้นเลยค่ะต่อไปถุงเท้านะคะถุงเท้าเป็นของเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงคะ เก่งมากค่ะเด็กๆโยงเส้นไปหาเด็กผู้ชายเลยค่ะ ต่อไปค่ะเสื้อนักเรียนตัวนี้นะคะเป็นของเด็กผู้ชายหรือว่าเป็นของเด็กผู้หญิงคะ เก่งมากค่ะให้เด็กๆโยงเส้นไปหาเด็กผู้หญิงเลยนะคะ เด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมนะคะเขาบอกว่าอย่าลืมอย่าลืมใช้ดินสอลากตามรอยปะเลข8ข้างล่างให้เสร็จด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมส่งคุณครูแล้วก็ทำแบบประเมินส่งคุณครูคู่กันมาด้วยนะคะ
วันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้หน้าที่เด็กดีแล้วใช่ไหมคะทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วค่ะหน้าที่เด็กดีมีอะไรบ้างครูติ๊กสอนไปเมื่อกี้แล้วใช่ไหมคะแล้วครูคนอื่นก็มาสอนด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อนทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วค่ะอยู่ที่บ้านเด็กๆทำหน้าที่เด็กดีมีอะไรบ้างส่งคลิปวิดีโอและก็รูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูขอขอบคุณนะคะพ่อครูแม่ครูที่ช่วยดูแลเด็กๆในช่วงนี้นะคะช่วงเรียนออนไลน์นี้นะคะเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นค่ะเด็กๆคะเราจะเจอกันที่โรงเรียนนะคะขอโทษเด็กๆด้วยค่ะที่ไม่ได้สอนเด็กๆที่โรงเรียน คุณครูค่ะภูมิใจในตัวเด็กๆมากเลยค่ะที่เด็กๆตั้งใจเรียนออนไลน์กับคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูติ๊กจะลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ